Lenovo Legion Tab Gen 3 ตัวนี้ก็เปิดตัวออกมาสักพักแล้วครับ ได้ประมาณสัก 4 เดือนแล้ว ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ review กันจนพรุนไปหมดแล้วครับ ถ้าให้ผมมา review ในช่วงเวลานี้มันก็อาจจะไม่จุยซี่สักเท่าไหร่นะ วันนี้ประเด็นของเรานะครับกับเจ้า Lenovo Legion Tab Gen 3 ตัวนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่า ความน่าใช้งาน แล้วก็มาเปรียบเทียบกับพวกแท็บเล็ตที่มีอยู่ในท้องตลาดณปัจจุบันนี้เลย ทั้งยี่ห้อที่เป็นผลไม้เองรวมถึงยี่ห้ออื่นๆเองนะฮะ หลักๆแล้วเนี่ยเจ้า Legion Tab Gen 3 ตัวนี้นะครับเขาออกแบบมา position ของเขาคือแท็บเล็ต gaming ขนาดหน้าจอ 8.8 นิ้วครับ ขนาดกำลังพอดีมือเลย ใครที่เป็นแฟนเกมบนแพลตฟอร์มสมาร์ทโฟนบน Android ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเล่นในสมาร์ทโฟนทั่วไป มันก็จะแบบมันจอเล็กอะ่ะ เวลาเล่นเกมมันก็จะกดยากเสียเปรียบคู่ต่อสู้ในการเล่นเกมนะครับ พอมาเป็นแท็บเล็ตขนาดหน้าจอ 8.8 นิ้ว มีขนาดจอที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยทำให้มันสามารถเล่นเกมได้ดีมากขึ้นแน่นอนนะครับ ขนาดใหญ่เต็มเห็นชัดเต็มตานะฮะ รวมไปถึงรูปร่างหน้าตาของเขาครับออกแบบมาเหลี่ยมๆเรียบๆเลย ถ้าให้เทียบนะ ตัวนี้มันจะเทียบได้กับตัว iPad mini 7 ซึ่งมันจะหนากว่าเล็กน้อยนะครับ แต่จะมีความเหลี่ยมมีความคมมากกว่า แล้วถ้าสังเกตดูเนี่ยตัวขอบนะครับหน้าจอมันจะมีความบางมากเลย เวลาเล่นเกมนะครับเราก็สามารถกดปุ่มบนหน้าจอได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องกลัวนิ้วหลุดขอบจอง่ายๆแน่นอนนะ และได้ข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนทั่วไปนะครับ ความที่มันเป็นแท็บเล็ตหนึ่งเลยคือการระบายความร้อนครับ CPU ที่เขาให้มาเป็น Snapdragon 8 ประสิทธิภาพเนี่ยมันเป็นรองแค่ Snapdragon 8 Elite เท่านั้น ดังนั้นเรื่องประสิทธิภาพการเล่นเกมก็ไม่ต้องห่วงครับ เล่นได้ทุกเกมบนโลกใบนี้แน่นอน ปรับกราฟิกให้เหมาะสมด้วย อยากได้ frame rate อยากได้ภาพสวยก็ลองเลือกเอาดู แต่อย่างไรก็ตามเจ้า Snapdragon 8 พอมาอยู่ในเจ้า Legion Tab 3 ตัวเนี้ยเขาก็ใส่ช่วยระบายความร้อนที่เป็น Vapor Chamber ขนาดใหญ่ขึ้นได้ โดยเขาจะมีชื่อเรียกว่า Legion Cold Front นะครับ ซึ่งก็ระบายความร้อนได้ดี และรวมกับเคสที่เขาให้มาไม่ต้องหาซื้อเคสแยกเอง ถ้าคุณซื้อแท็บเล็ตยี่ห้ออื่น แน่นอนว่าคุณก็ต้องซื้อเคสแยกด้วย เคสแยกการระบายความร้อนจะดีไหมนี่ สังเกตดูเนี่ยตัวเคสมันจะมีแผงตะแกรงด้านหลังนะครับ เวลาเล่นเกมแล้วความร้อนหนักๆเนี่ยสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าเคสทึบๆทั่วไปแน่นอน แล้วก็วัสดุเป็นพลาสติกเนื้อแข็งครับ ซึ่งก็สามารถใส่กับเจ้า Legion Tab 3 ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีแน่นอน แล้วเคสออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานคือมันเป็นเคสแบบ Folio ก็คือสามารถใส่เป็นแบบนี้ มีตัว cover หน้าจอนะครับ หรือว่าจะเปิดใช้งานนะฮะ พับเป็นขาตั้งได้แบบนี้เหมือนกัน รวมไปถึงถ้าไม่อยากใช้อยากเล่นเกมไม่มีอะไรค้างคาก็ถอดตัวนี้เก็บไปได้นะครับ อันนี้ผมเก็บไว้เลยเนาะขี้เกียจวางไว้ใกล้ๆมือเกะกะนะฮะ หน้าตารูปร่างดีไซน์ก็เน้นความเรียบง่าย ไม่มีอะไรหวือหวามากมาย ตามสไตล์ Lenovo ถ้าพูดถึงทาง Legion นะครับ Lenovo Legion เนี่ย ถ้า notebook เขาก็ออกแบบดีไซน์ในแบบเรียบๆ ไม่มีการแบบเล่นเส้นสายฉูดฉาดอะไรมากมายเต็มที่ก็ไฟ RGB ตัวแท็บเล็ตของเขาก็สานต่อ DNA การดีไซน์แบบนั้นออกมาเลยนะครับ สังเกตดู texture ด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าสมกับราคาค่าตัว มันมีความเรียบหรูดูดี วัสดุไม่พลาสติกก๊องแก๊งเหมือนแท็บเล็ตราคาถูกแน่นอน ดังนั้นเรื่องความคุ้มค่าด้านวัสดุกับราคาเจ้า Legion ตัวนี้เขาให้มาแบบเต็มแน่นอนนะครับ ไม่มีผิดหวังเลย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันจะมีตัวกล้องนูนขึ้นมานะครับ ตัวกล้องก็ 13 เมกะพิกเซล แล้วก็กล้อง tele อีกตัวหนึ่งพร้อมแฟลชนะครับ เรื่องคุณภาพตัวกล้องถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนตัวแท็บเล็ตเนี่ยไม่มีใครเขาคาดหวังอะไรกันมากมาย เรื่องการเอาไปถ่ายรูปอยู่แล้วนะครับ มีกล้องไว้ก็เพียงพอกับการใช้งาน ไม่ได้แบบเป็นกล้องขั้นเทพเหมือนในสมาร์ทโฟนนะ แล้วก็กล้องด้านหน้าก็มี 1 ตัวนะครับในการใช้งาน เช่นวิดีโอคอลหรือว่าถ่ายรูปต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน ผมว่าคงมีน้อยคนมากๆแหละที่คาดหวังเรื่อง performance ของกล้องในแท็บเล็ต gaming นะครับ แล้วก็ในส่วนที่มันได้เปรียบกับแท็บเล็ตทั่วไปก็คือเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น Type C นะครับโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยแท็บเล็ตจะมีแค่พอร์ตเดียวนะครับ คือพอร์ตที่ใช้เชื่อมต่อชาร์จไฟ หรือว่าจะใช้โอนถ่ายข้อมูลก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่านี่ก็คือมีทั้งชาร์จไฟด้วย แล้วก็มีทั้งในการโอนถ่ายข้อมูลด้วยนะครับ หรือจะต่อหน้าจอแยก เพราะว่ามันจะมีตัว Display Port ต่อออกเป็น tablet mode สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานเนี่ย เวลาเราเล่นเกมนะ แล้วมันต้องใช้งานแบบแนวนอนถูกไหม เราก็สามารถถือแนวนี้แล้วก็เสียบสายอะแดปเตอร์ชาร์จเข้าผ่านทางตูดเครื่องเลย โดยที่ไม่มีสายออกบริเวณนี้ให้เกะกะเหมือนในแท็บเล็ตทั่วไปนะครับ เพราะว่าเจ้า Legion Tab 3 เนี่ยอย่าลืมนะครับเพราะออกแบบมาให้เป็นแท็บเล็ต gaming โดยเฉพาะ ดังนั้นเรื่องของการจับถือเขาเน้นการใช้งานเป็นแนวนอนซะส่วนใหญ่ แล้วการเล่นเกมสรีระการจับถือเป็นยังไงเขาออกแบบมาเป็นแบบนั้นเลยนะครับ รวมไปถึงในส่วนของช่องลำโพงเนี่ยระบบเสียง Dolby Atmos เลยนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นแท็บเล็ตที่มีเสียงดีมาก สังเกตดูช่องลำโพงนี่ ระบบลำโพงมีแยกซ้ายขวาเป็นระบบสเตอริโอนะครับ ก็ให้เสียงที่กระหึ่มเสียงดังฟังชัดบอกเลยว่าให้อรรถรสในการเล่นเกมเสียงดีมากๆนะฮะ โดยที่ไม่ต้องต่อหูฟังเลย แต่ถ้าเล่นเกมแบบในที่สาธารณะก็ต่อหูฟังก็จะดีกว่านะครับ รวมถึงปุ่มกดต่างๆเองก็ไม่มีอะไรมาเกะกะมือทางด้านข้างนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมีปุ่มอยู่ด้านข้างก็อาจจะไปโดนทำให้มันปุ่มลั่นไปโดนปุ่มโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power อยู่บริเวณนี้เท่านั้นนะฮะ แล้วตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่สามารถใส่ซิมได้นะครับ ก็รองรับการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เท่านั้นนั่นเองนะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะ คือเรื่องของ texture บริเวณด้านหลังเนี่ยมันอมรอยนิ้วมือไปสักหน่อยเนี่ยจับแป๊บเดียวถือไปขี้มือขึ้นเพียบนะครับ ดังนั้นก็ควรใส่เคสไว้ตลอดเวลา เคสที่ให้มาก็ถือว่าดี ดีไซน์ตัวเครื่องนี้เขาก็ให้มาแบบตรงใจสไตล์ gaming สมกับราคาค่าตัว ส่วนในเรื่องของ bundle ที่ให้มาภายในกล่องนะครับ ก็สมกับราคาอีกเช่นกัน ก็คือมีอะแดปเตอร์ Power Delivery Type C ขนาด 68 วัตต์มาให้ สายชาร์จ Type C นี่ก็มีมาให้พร้อมครับ รวมไปถึงฟิล์มกระจกก็ยังคงให้มา สรุปครับคือซื้อมา 29,990 บาท อันนี้ไม่รวมราคาส่วนลดหน้าร้านหรือว่าโปรโมชั่นกดโค้ดส่วนลดอะไรพวกนี้นะ มันค่อนข้างจะคุ้มเลยนะครับ ให้มาครบมาก ล่าสุดผมเห็นกดโค้ดส่วนลดมันจะอยู่ที่ประมาณ 18,000 ไปปลายๆหรือ 19,000 ต้นๆเนี่ยแหละ สรุปคือเมื่อเทียบ bundle ของที่แถมให้มาต่อราคาก็ถือว่าคุ้มค่า ยังคงคุ้มค่าอยู่นั่นเองนะฮะ และนอกจากนี้นะครับตัวหน้าจอเนี่ยเขาให้มาเป็น LTPS LCD ความละเอียดก็ 2K นะครับ 2560 คูณ 1,600 พิกเซล 8.8 นิ้ว ใหญ่เข้มเต็มตาลื่นไหลเป็นหน้าจอสไตล์ gaming ครับ แล้วก็ขอบเขตสี DCI-P3 98%เลย ดังนั้นเรื่องความสดของสีก็ทำได้ดี ความคมชัดต่างๆ ก็ถือว่าน้องๆจอ OLED กันเลยทีเดียว แล้วก็ยังเป็นหน้าจออัตราส่วน 16:10 ด้วย ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ในยุคนี้แล้วนะครับ ดังนั้นใครที่เอาไปเล่นเกมแนว FPS ถ้าเกิดว่าเคยเล่นในสมาร์ทโฟนทั่วๆไปอยู่ แล้วพอได้ลองมาเล่นในแท็บเล็ตขนาดหน้าจอ 8.8 นี้ผมว่ามันเปิดมิติใหม่ในการเล่นเกมเลยนะครับ ใครที่กำลังลังเลอยู่นะ ผมว่าควรจะได้ลองนะครับ แล้วค่อยมาเปรียบเทียบกันดูว่าเฮ้ยควรจะเอาแท็บเล็ตตัวไหน ผมไม่ได้อยากจะบอกนะครับว่าผมจะอวยเจ้า Legion Tab 3 นี้แบบสุดลิ่มทิ่มประตู ก็ตามเนื้อผ้าตามสเปคตามราคาที่ให้มาต้องบอกแบบนี้ดีกว่า ดีก็บอกว่าดีไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบแค่นั้นนะฮะ ส่วนสเปคตัวเครื่องภายในอื่นๆนะครับ ถ้าให้บอกก็คือ RAM 12 กิกในสเปคต่างประเทศมีเห็นขายกัน RAM 16 กิกเอ้าทำไมพอมาอยู่ไทยกลายเป็น 12 กิกแบบ LPDDR5X ทีแรกผมคิดว่าเฮ้ยราคา 29,990 บาท มันจะได้ RAM 16 อันนี้ก็น่าผิดหวังนิดหนึ่งนะครับ จริงๆ ควรให้ RAM 16 มาเลยยุคนี้ จะได้ใช้กันแบบไม่ต้องมีอะไรมาขัดแข้งขัดขา ถ้าซื้อมาแล้วมันติดเล็กติดน้อยอะไรแบบนี้ผมไม่ชอบเท่าไหร่นะ รวมไปถึงความจำนะครับ ตัวเครื่องนี้ความจุ 256 กิกะไบต์ มันก็กึ่งๆอ่ะ มันจะมีรุ่น 128 กับรุ่น 512 แต่ในไทยได้รุ่นที่เป็น 256 มา ถามว่าพอไหมก็พอนะครับ ถ้าเกิดว่าเกมใหญ่ๆก็อาจจะเล่นเกมเดียว แล้วก็อาจจะไม่เล่นก็ลบเอาในการเปลี่ยนเกมอื่นอะไรแบบนี้ ก็ต้องเลือกชั่งใจกันดูว่าจะลงเกมไหน แต่ลงเกมดองไว้เยอะๆเนี่ยอาจจะไม่พอได้เหมือนกันนะ ส่วนแบตเตอรี่ภายในก็ 6,550 มิลลิแอมป์ครับ ถ้าเทียบกับแท็บเล็ตในตลาดทั่วไปตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ แล้วการใช้งานในโหมดทั่วๆไปไม่ใช่โหมดแบบเล่นเกมจริงจังจัดจ้านจ๋าๆเนี่ยมันก็จะได้ที่ประมาณ 10 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ชาร์จแต่เช้าอยู่ได้ถึงเย็น แต่ถ้าให้เทียบกับ iPad mini 7 นะครับ ตัวนั้นเนี่ยแบตเตอรี่น้อยกว่า แต่ว่าระยะการทำงานเนี่ยพอๆกันเลยนะฮะ ตัวนี้แบตเยอะกว่าก็ใช้งานได้เท่ากัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของระบบปฏิบัติการมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมาย เล่นเกมก็อยู่ที่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอย่างต่อเนื่องนะ รวมถึงการชาร์จพลังงานนะครับ ถ้าคุณอยากจะเสียบชาร์จก็เสียบชาร์จไปเล่นเกมไปได้เลย มันจะมีแบบชาร์จ pass through ก็คือไม่ชาร์จเข้าแบตเพื่อลดการสะสมความร้อนในตัวแบตเตอรี่ด้วย ซึ่งเป็นฟีเจอร์พิเศษที่มีอยู่ในเจ้า Legion Tab 3 ตัวนี้ถ้าเทียบกับแท็บเล็ตทั่วไปที่ไม่ใช่ gaming นะครับ ตัวนี้ถือว่าดีกว่ามากในการทำให้ตัวเครื่องไม่ร้อนแล้วก็เล่นเกมได้อย่างไหลลื่น เครื่องไม่สะดุดจากความร้อนนั่นเอง ส่วนมาตรฐานการเชื่อมต่อต่างๆครับ Bluetooth 5.4 กับ Wi-Fi 7 ก็เป็นมาตรฐานใหม่ล่าสุดแล้วในยุคปัจจุบันนี้นะ บางแท็บเล็ตบางตัวก็ยังเป็น Wi-Fi 6E Bluetooth 5.3 อยู่ก็ค่อนข้างจะเชยไปแล้วนะสมัยนี้ และสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ ระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยเป็น Android 14 นะ แต่ว่าถูกครอบด้วยระบบปฏิบัติการ ZUI 16 นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า feel การใช้งานของมันเนี่ยเหมือนกับ iPad มาก ๆ เช่นการปัดทางซ้ายมือนะครับ ส่วนปัดทางขวามือนะครับก็เรียกพวก Control Center หรือว่าดูหน้าแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ พวกนี้ทำให้เข้าถึงแอปพลิเคชันส่วนใหญ่ของตัวเครื่องได้ง่ายขึ้นด้วย แต่ถ้าที่ลองใช้งานมานะครับ ถ้าเทียบกับ One UI ของ Samsung เนี่ยผมว่าอันนั้นน่าจะใช้งานได้แบบไหลลื่นครอบคลุมมากกว่า แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมาย นอกจาก ZUI 16 นะครับก็ยังมีในส่วนของ Legion Space ที่เหมือนกับ สินค้า OTOP ของทาง Lenovo Legion เขาเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเข้ามาดูเรื่องของ performance ตัวเครื่องได้ รวมถึงเข้า library เป็นเกม Portal นะครับ ลงเกมในตัวเครื่องอะไรก็จะมีให้หมดเลยนะฮะ รวมถึง setting ต่างๆ ในตัวเครื่องเองก็สามารถเข้าไปที่หน้า setting ของระบบ Android ได้นะครับ ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรไหมก็ผมมองว่ามันก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายนักนะ เท่าที่ผมดูนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราสามารถเข้าไปปรับตั้งค่าในตัวเกมได้เลยนะ เพราะว่าเราเข้าเกมนะครับ มันจะมีนี่หน้านี้ครับ เป็น Legion Space แบบสไลด์ออกมาด้านข้างนะฮะ เลือกปรับโหมดตัวเครื่องได้ ไม่ว่าจะเป็น Performance Mode Easy Saving Mode นะครับ รวมไปถึง Balance Mode ในการยืดอายุการทำงานของแบตเตอรี่ได้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวการปรับตั้งค่าต่างๆเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของดูสัญญาณ Wi-Fi เช็ค latency ของการทำงานณเวลานั้น floating display ครับ ก็คือตรงนี้เลย ในนี่ ก็คือบอกค่า frame rate สถานะการทำงาน CPU การ์ดจอ แบตเตอรี่ แล้วก็เวลานะฮะ แล้วก็เวลาเปิดใช้งานเนี่ยง่ายมาก เห็นติ่งตรงนี้ไหมก็สไลด์ปั๊บมา นี่ออกมาแล้วนะครับ นี่ bypass battery charging ซึ่งการออกแบบ user interface แบบนี้เนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะฮะ แล้วก็ยังมี key mapping ด้วย นี่ไม่ต้องหาซอฟต์แวร์ third party มาใช้ให้มันยุ่งยากเลย ก็ทุกอย่างอะไรที่เกมเมอร์ต้องการเนี่ย เจ้า Legion Tab 3 เนี่ยเขาก็รวมมาไว้ให้หมดแล้วนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายมาก ส่วนการเล่นเกมนะครับ ผมมาที่เกม PUBG นะแล้วเปิดตัว Smart Bypass ไว้นะครับ เอาจริง ๆ นะ ผมไม่รู้สึกถึงความร้อนที่แผ่มาจากตัวเครื่องเลยนะครับ ในกรณีที่ใส่เคส แล้วก็เปิด Smart Bypass ในการเล่นเกมที่ Performance Mode นะคือแบบโคตรเย็นเลย ส่วนกราฟิกที่ผมปรับเนี่ยก็ปรับเป็นกำหนดเองนะครับ เป็นแบบโหมดต่อสู้นะ เปิด HDR นะครับ ภาพเป็นสูงสุด แล้วก็สไตล์ภาพเป็นคลาสสิกตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งภาพในเกมนี้ก็ถือว่าภาพมีความสวยแล้วก็คมมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็เล่นเกมได้แบบลื่นๆ แสงเงาเนี่ยมาครบปืนก็มาด้วย เป็นไงล่ะวิ่งป่าราบ เผ่นกันป่าราบครับ frame rate ที่ทำได้ก็ 60 เฟรมแบบนิ่ง ๆ สบาย ๆ กับอุณหภูมิตัวเครื่องที่ 31.9 องศานะครับ ก็คือมันไม่ทำให้ตัวเครื่องร้อนเลย แล้วก็ไม่กินประสิทธิภาพของตัวเครื่องไปเยอะด้วยนะฮะ ในการที่fix frame rate ไว้ ซึ่งเกม PUBG ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เอามาลอง test ให้ดูเป็นเกมสามัญประจำเครื่องเกมหนึ่งที่ก็ได้รับความนิยม ซึ่งถือว่าสามารถเล่นเกมแล้วก็ควบคุมได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ กับเกม PUBG เดี๋ยวเราไปลองเกมต่อไปกันดีกว่า ถัดมาอีกหนึ่งเกมนะครับกับเกม Delta Force ครับ เกมนี้ก็ปรับกราฟิกไปแบบ ตามนี้เลยนะฮะ ภาพ HD 120 เฟรมนะครับ กราฟิกสมจริง จัดอะไรได้ก็จัดมาตามนี้นะ ซึ่งเข้ามาในเกมครับ frame rate ได้ 120 สมคำล่ำลือกับอุณหภูมิตัวเครื่องที่ 34.2 องศาเซลเซียสระบายความร้อนได้ดีสมคำล่ำลือแน่นอนนะครับ แล้วชาร์จไปเล่นไปก็ไม่ทำให้ตัวเครื่องร้อนเลยแค่อุ่นๆเท่านั้น เอ้ยใช้ได้ นี่นะฮะ ตอนเล่นเกม Delta Force นี่โหแบบ ภาพคือดีอ่ะ คือดีเลยอ่ะ เฮ้ย ผมบอกเลยว่าภาพไม่ได้ขี้เหร่ มันสวยแบบไม่แพ้คอมเลยนะเอาจริงๆ ในคอมปรับ low มันก็ได้ประมาณนี้เลยนะ อันนี้ผมแบบเล่นในแท็บเล็ตอะเอาจริงๆ เพิ่งรู้ว่าDelta Force แท็บเล็ตมันคุณภาพได้ขนาดนี้กันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ได้ภาษาไทยในเกมนี่ก็เต็มรูปแบบเลยนะเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ขี้เหร่เลยนี่ถ้าแบบไปต่อจอยต่อแบบคีย์บอร์ด แล้วก็หรือว่าต่อแบบอะไรตัวควบคุมเล่นเหมือนเล่นในคอมเอาง่ายๆนะฮะ ผมว่า feel มันก็ได้อย่าได้เหมือนกันนะอู้เก็บ2 <laughs> นี่โอ้โหยิงคมๆนะฮะ ไม่รู้bot หรือคนเนี่ยยิงกันแบบนี้ <laughs> เรียบร้อยนะฮะ ถือว่าอรรถรสในการเล่นเกมเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับเกม Delta Force ที่มาเล่นในเจ้า Legion Tab 3 ตัวนี้นะฮะ แล้วก็frame rate ทำให้สูงมากภาพไหลลื่น เรียกได้ว่ามัน smooth จนไม่ได้แตกต่างอะไรกับการเล่นในคอมเลยนะครับเนี่ย มาต่อกันครับกับเกมใครไม่ชิน Genshin Impact เฮ้ยมุกมากเลยเนี่ย ก็ลองเข้ามาดูเฉยๆเกมนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ ก็เอามาลองกระโดดเดินถูไถกันดูปรับกราฟิกประมาณนี้แบบ preset ไม่ได้ปรับอะไรเลยเข้ามาลองวิ่งลองมาถูดูนะฮะ ก็ใน frame rate ประมาณ 60 เฟรมนะครับ สบายๆ กับอุณหภูมิตัวเครื่องที่ 34.8 องศาเซลเซียสเล่นไปชาร์จไปนะครับ อันนี้พอดีผมใช้ test ใช้ถ่ายอะไรกันมาเยอะก็เลยแบตจะหมดนิดนึงก็เลยกดเล่นไปชาร์จไปด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับกับ Genshin Impact ครับ ถือว่าทำภาพออกมาได้สวยดีเลย ก็เรียกได้ว่ามันเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ เป็นเกมปราบเซียนสำหรับแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนหลาย ๆ เครื่องที่อาจจะไม่ได้ภาพสวยและก็เล่นลื่นหรือว่าอุณหภูมิต่ำได้ขนาดนี้กันเลยทีเดียวนะครับ กับ Genshin Impact ครับ และสำหรับบางเกมเนี่ยอย่าง Idol Master นะครับมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ก็อาจจะออกแบบมาสำหรับการเล่นเกมแนวตั้งอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ชำนาญเหมือนกันนะครับ แต่สามารถใช้พวกฟีเจอร์ที่เป็น Translate หรือว่า AI ที่เปิดขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะครับ อยากจะพิมพ์อยากจะถามอะไรจะให้แปลภาษาอะไรก็สามารถใช้งานได้แบบสะดวกมาก โดยที่ไม่ต้องสลับหน้าจอไปมาลอยๆกันได้แบบนี้เลยนะครับ จะย่อขยายหน้าต่างก็สามารถทำได้เช่นกัน อย่างเช่น Gemini นี่เป็นต้น ถ้าใน iOS เนี่ยหมดสิทธิ์เลยนะครับ แต่อันนี้มีมาให้แล้วก็ AI ใช้ได้จริงด้วย ซึ่งการใช้งานของเจ้า Lenovo Legion Tab 3 ตัวนี้นะผมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างน่าประทับใจไม่มีอะไรติดขัดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องประสิทธิภาพของการเล่นเกมทำออกมาได้ดี แล้วก็ interface UI ต่างๆเนี่ยทำออกมาเพื่อตอบสนองการเล่นเกมโดยเฉพาะนะ ถ้าให้เทียบกับแท็บเล็ตทั่วๆไปที่ไม่ใช่gaming tablet นะครับ คุณจะติดปัญหาในการเล่นเกมหลาย ๆ อย่างบางประการ เช่น พวก floating display ที่โชว์ frame rate อะไรพวกนี้ การเช็คค่าสัญญาณ latency การปรับแต่งตั้งค่าต่างๆ ของตัวเกมเนี่ย ตัวนี้มันจะทำให้สามารถเข้ากับตัวเกมได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้เราสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับเกมมากยิ่งขึ้นได้ และนอกจากนี้เองสิ่งที่ไม่มีคือการสแกนใบหน้าเพื่อการปลดล็อกตัวเครื่องไม่มี แล้วก็สแกนลายนิ้วมือไม่มี เวลาคุณจะปลดล็อกคุณก็ต้องปลดล็อกผ่านรหัสตัวเครื่องนั่นเองนะฮะ แล้วก็เรื่องของความ security ต่างๆ ก็เป็นพื้นฐานของทางระบบ Android ไม่มีอะไรหวือหวามากมาย แล้วก็ micro SD card ตัวนี้ไม่สามารถใส่เพิ่มได้ เพราะห่วงเรื่องความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ก็ใช้หลักๆ เป็นหน่วยความจำของตัวเครื่องเลยนะ 256 GB น้ำหนักตัวเครื่องก็ 350 กรัมครับ ทั้งหนักแล้วก็ทั้งหนามากกว่าชาวบ้านไปสักเล็กน้อย แต่ผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับในการถือเล่นเกมนานๆ ด้วยความที่วัสดุมันแข็งแรงทนทาน แล้วก็การระบายความร้อนที่ดี มันก็แลกมากับน้ำหนักที่เยอะขึ้น อันนี้ผมให้อภัยได้นะฮะ และก็ด้วยหน้าจอที่เป็น refresh rate 165 Hz เนี่ยมันมากกว่าพวกแท็บเล็ตทั่วๆไปที่เป็นหน้าจอ 120 Hz นะครับ แล้วก็ด้วยความละเอียดที่มันให้มาถึง 2.5K เนี่ยเล่นเกมก็ทำให้ภาพมันสวยคมมากยิ่งขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือเจ้า Lenovo Legion Tab 3 ราคา 29,990 บาท ถูกกว่านี้ก็มีเหมือนกันลองไปดูโปรโมชั่น ลองไปดูราคาหน้าร้านส่วนลดของแถมกันได้ เร็วๆนี้ก็จะมีCommart ใครสนใจก็ลองไปกดลองไปเล่นลองไปถูลองไปดูกันได้นะฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดครับกับเจ้า Lenovo Legion Tab 3 นะครับตัวแล้วถูกใจกดติดตาม subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วนผมตั้นใต้โต๊ะคอมครับ ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย